อ่ะพี่น้องครับอ่ะขออนุญาตอีกจะคลิปก่อนนะครับหลังจากที่มาหอดวังหันนะครับ บอสโจเพิ่นพาไปถ่ายคลิปอยู่บุง นะครับไป แจกของน้ำท่วมว่าซั่น <laughs> ว่าแต่มาจะได้ไปเบิ่งช่อง ช่องใหญ่ได้อพี่น้องเด้อนะครับไปแจกของห้าขนาดครับสี่สหายสายห้า นะครับมาร่วมตัวกันนะครับไปแจกของกันวังหันนะครับพี่น้องครับ มาแล้วยางเขามาเบิ่งข้างหลังครัวนะเพิ่นก่อนบัดนี่ เขามาเล่นน้ำ คือเก่าคือเดิมนี่แหละพี่น้องนะครับไปวังหันแวกว่าสิเขาไปเบิ่งทั้งทีมงาน ทั้งไอ้ซอยเรือน้ำท่วมของหน่วยการเพิ่นพากันอันมูบแล้วนะครับรถกู้ภัยเฮาก็กลับ ถ้ารับภารกิจใหม่ นะครับก็เลยกลับเข้ามาพี่คือเก่า นะครับว่าสิไปเบิ่งทีมงาน อ่ากู้ภัยเฮานะครับทั้งบุญ เนี่ยเอาอีเมียตัวนี้ ลืมเห็นขออนุญาตมาเบิ่งน้ำอีเมียก่อน
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับแม่
ผู้น้อยแห้งบ่เลยแนมบ่เห็น
ไปอันพากันไปเฮ็ดคลิปมาว่างั้นครับบอสเพิ่น
เอา
ไปซอยอันเหลือพี่น้องว่าซั่น
ลูกชายเพิ่นโทรมาว่าพ่อก็ไปยามลูกยามหลานมาวังหันแล้วค่ะ
เห็นแล้วบ่
<laughs> ลูกหลานอยู่ไสล่ะอยู่บุงเพิ่นว่า
เห็นคลิปแล้วบ่ คือจังซั่นได้ลงอยู่
บ่เห็นหัวขอมันซื่อ
ถ้าพี่ โอ้ถ้าพี่น้องเบิ่งกันทั้งคลิปพุ่นละครับพี่น้อง ได้อันนั้นมาให้แล้วเนาะ
จ้าจ้าเดี๋ยว
มีลูกตอมีอีหยังแหน่บุมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวสิติดต่อดอก
เห็ดปวกแล้วก็มีจิปมมีหน่อไม้นั่นละ
อืมเดี๋ยวสิติดต่อดอก
นะครับ หน่อไม้ก็อุ้ยมันขึ้นวางหันหลายๆกลับไปเบิ่งงวดนี่แข็งเบิดละแม่เอ้ย
เออ
เป็นแนวอื่นบ่ล่ะ
มันเลี้ยวอะ
ครับมันสิเบิดยามล่ะ
มันล่ำแล้ว สิก้อยข้าวปุ้น
ก้อยกระปุ่นจิแรง
กินแรง
ครับครับ ทางนั้นกำลังสิเตรียมเนาะทางนั้นเนาะ
แม่น
สิไล่สดต่อมื้อแรงนะครับไล่สดแมวล่าว่าซั่นว่า พอดีละได้อันนี้เลยจ่าร้อยก็สิอยู่นี่ละ อยู่นี่ซักก็รอเบิ่งคำสั่งทางทีมงานกู้ภัยเพิ่นสิให้ไปไสมื้ออื่นนะครับพี่น้องสิไปตั้งฐานทัพอยู่ไสก็จังว่ากันอีกเทื่อนึง มื้อแลงนอนนี่ล่ะนอนนำอีแม่นี่ล่ะมื้อแลงนี่หากางเต็นท์นอนนำหมู่นี่ล่ะแม่เอ้ย
ดนตรีแซวซะอยู่ดอก บ่อึดหม้องนอน
<laughs> บ่ บ่อันบ่มีเงินเช่าโรงแรมเลยเด้
ที่ที่กว้างขวางปานนี้
ครับครับ เอาเอายาวแม่ยาวเพิ่นยาวไปเบิ่งทางพุ่นก่อน ครับเดี๋ยวป้าพี่น้องรอเบิ่งทางพี่ก่อนบาดนี่นะครับ นอนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อแลงนะครับ ทีมงานกู้ภัยมาฮอดโทรไปถามกันวังหันว่าพากันมูบแล้วซอยเหลือเรียบร้อยแล้วทั้งน้ำท่วมทั้งบ้านโพนงาม นะครับก็เลยขนเรือขนหยังออกไปกับฐานทัพไผมันแล้วนะครับ บ้านนี้ก็มีแต่ถา มีภารกิจ ด่วนทั้งใดก็สิได้ไปโฮมกันนะครับเดี๋ยวจังได้สิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับสำหรับซอยเหลือน้ำท่วม อันนี้เพิ่นสิไร่สด อีกสักครู่นะครับโอ้สวัสดีครับ กำลังสิเตรียมการเนาะหัวหน้าเนาะ
เอาจีโปมากกว่าครับ
ไปที่โปมมาอยู่ครับ <laughs> โอ้เห็นหน้านี่เป็นที่โปมเลยตัวนี้
ติดต่อเลย
เทียดเทียดเทียด
อะไรมีอะไรฮะ
โอ้ย
ถ่ายอะไร
อ่าผม
ถ่ายอะไรช่องไหนอ่ะ
อ่าผมผมมาจากช่องสามหมอครับ ครับช่องสามหมอครับผม
ช่องสมอตรงไหน
ครับผม ตรงที่ขายปลาส้มนะครับ
ตรงไหนของประเทศไทย
ตรงที่ขายปลาส้มอยู่แถวเขื่อนนะครับ
ขายแล้วอยู่ได้เปล่า
อยู่อยู่ก็ยังอยู่ไม่ได้เท่าไหร่ครับผม
อยู่ไม่ได้ก็ไปดาวอังคารไป
ก็วางใจแล้วครับผมต้องไปทำ
ก็เย็นถั่ว
<laughs> อย่าว่าเถอะอย่าว่าเถอะ สร้างให้ช่างอย่าว่าเถอะเสียวเปียบเปียบ
เดี๋ยวจะเข้ารถไฟกระพริบปิ๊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 บ
ว้า อันนี้คือเตรียมการสิไลสด แมวราแมวรานะครับ
ครับ จิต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 
แมวราแมวรานะครับพี่น้องครับนี่ กินข้าวแรงแล้วก็สรุยกันสตัวท่านนี้
คนบ่มีตังเฮ็ดหยัง
เพิ่นสร้างเพิ่นกำลังอะไร เอาเตรียมการเตรียมการเฮา แซ่บปะเนาะกินข้าวทั้งนี้เนาะไม่ได้จ้ากินข้าว <laughs> แซ่บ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  เอาอุปกรณ์เพิ่มเตรียมไร้สดว่าสันว่า จานบูดไปใส่จานบูดอ่ะ จานบูด เตาแก๊สข่อยเด้อ <laughs> โอ้ เพิ่นเฮ็ดอันกันศาสตร์ไหมเพิ่นว่ากันย้ายหมองอยู่ไหมบ่เนี่ยสบีได้สบีได้ โอ้เฮ็ดเฮือนไหมบ่
ครับทำงานทำงาน
เตี้ยว่ามันออกเฮือนไหมอ่ะเอาลูกเอาเมียมาอยู่นำบ่ออกเฮือนไหมบ่ซั่นดอกว่าเออ ใส่ละถังแก๊สอ่ะถังแก๊สอ่ะ <laughs>
โอ้โห
จื้อได้อยู่ได้ถังแก๊สอ่ะถังแก๊ส
เราเนี่ย
<laughs> คือสิบ่เห็นแล้วเนาะพอเนาะเรียบร้อยแล้วเนาะเออเอาซางหัวมันเถาะไปซะ <laughs> ถังแก๊สใบเดียวนึงห้วยแม่นั่นน่ะเออบางอากไม่ได้ใส่แล้วนี่
วิศวะวิศวะ
วิศวะอืม
วิศวะ
แน่นอนแน่นอน
วิศวกะ
เฮ็ดหมองอยู่หมองเศร้า
งั้นครับ
กันฝนได้พี่น้องเอ้ย
วิศวกรรม
วิศวกร
องค์กรครับองค์กร
<laughs> เออ เฮ็ดหมองอยู่หมองเศร้าทีมงานนักดนตรีเฮานะครับ
เอาก่อน
อืม เพิ่นเพิ่นมากามเพิ่นมากาม เพิ่นมากามอืม
ผมว่าผมว่าเป็นคนจังไรนี่เสร็จเลยครับผมเป็นคนเลยแบบคนจังไรเลยครับ
เออ เอาเอาแม่แม่ว่าจะเดินละทั้งนั้น
เอาโอเคแล้ว
คือว่ากินซอยจูว่างั้นโอ้ยมาบ่ทันซ้ำ กินซอยจูอาจารย์เทียนสวัสดีครับ กินซอยจูบ่ว่างั้น
แม่นแม่นครับ กินข้าวสวยพอดีแต่เนี้โอ้ยมาบ่ทันยังไป
โอ้ มาวัดโจไอ้บอสโจเพิ่นก็ลากไปพุ่นเลยไปอันท้ายคลิปอันบึ้งพุ่นเลย
โอ้ยใส่นั้นทันเนาะ
ครับบ่เป็นหยังเพราะว่าผมกินมาแล้ว
เมื่อหลังเมื่อหลังเมื่อหลัง
ครับครับเดี๋ยวมื้อหน้าเฮาจังว่ากัน
ครับครับเมื่อหลังว่ากัน
มันต้องมีอีกอยู่แล้วแหละ
มีมี
ซอยจูซอยจู
มี มีเรื่อยๆอยู่ครับ
ต้มน้อยว่าซั่นเนาะอาจารย์เนาะ
เออแม่นแม่น
เฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซาใหม่ตัวนี้
เพราะว่า
ครับเป็นจังไดอาจารย์
บอดบอดจะเอารถนอนออกนะครับผม
โอ้
เลยเลยได้พากันเลื่อนไหม
เสียวคันนี้ออก
เราจะเอาคันนี้ไปจอดไว้บ้านไว้บ้านไง
อ๋อ ครับครับครับ
เลยเลยเลยสถานที่ออกให้เพิ่น
โอ้สิแต่งใหม่เนาะอาจารย์เนาะเอาเอาเอา ทีมงานเฮาก็เลยสิได้แต่งใหม่พี่น้องครับนี่ครับรถนอนเพิ่นน่ะ
เดี๋ยวรถนอนไปไว้บ้านไงเพิ่น
อ๋อครับครับ สรถนอนออกไปไว้บ้านพุ่นนะครับ ก็เลยสิได้สิได้กว้างกว่าเก่าตัวสันจานครับว่าซั่น อืม
นั่นก็เขาน่ะมาเก็บของออกพวกนี้
ครับ แน่นอนแน่นอน นี่ของแท้เลยของแท้เลย
นั่งเถอะนั่งยังเถอะมันก็สะดวกสบายก็เขานะ
ครับผม กว้างกว่าเก่าได้บาทนี่ ว่างั้นมันเป็นสีแคบๆอยู่เนาะ
พอดีไหมคุย
โอ้ สรือไม่เบอร์เลยตัวนี้ อ้าวนี่โน่ยินดีมารีอะไรอยู่นี่สวัสดีครับ โอ้ ช่องกำลังพุ่งเลยช่องนี่โน่แน่นอนขนาดเลยเอาร้อยเบิ้งอยู่เด้ แก้ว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 
กำลังไปเรื่อยๆครับ
นี่ล่ะของแท้ ของแท้ของแท้ฝากติดตามด้วยช่องอินดี้นีโน่กำลังมาแรงครับช่วงนี้
ติดตามน้องครับ
โอ้ยพุ่งขนาดเลยมัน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 
ส่วนมากใช่
นี่ละเบื้องหลังผู้อยู่เบื้องหลัง ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ
อาจารย์นักดนตรีเลยครับ
จ้าจ้านี่น้องนีโน่นะครับผมถ้าญาติหน่อย มุงราคาไหม
กำลังยับใจ
<laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ให้นักดนตรีอยู่หมองกว้างกว่าเก่าบาทพี่น้องเอ๋ย นะครับนี่ สถานที่กว้างขวาง กว่าเดิมอีกเยอะเลย จักหน่อยก็จะได้ไล่สดช่วงแมวล่าแล้วครับพี่น้องครับ เออเห็นแต่รถเนาะอีพ่อนี่เนาะ อาบน้ำแล้วบ่พ่อใหญ่นี่ซะดิ ว่าอาบน้ำอาบน้ำว่างั้นไปอันพักกันไปลุยน้ำมาว่างั้นล้างขาล้างเคียงโอ้แล้วละตัวนี้
แล้วแล้วพร้อมดื่มแล้ว
ก้อยข้าวปุ้นพร้อมดื่มเลยปู้ใส่หยังในละแม่มาคือโพดอะนี่
ใส่หมูย่อ
ก้อยข้าวปุ้นแม่ยายนุ่ยครับ
ใส่อัน ใส่หมูย่อใส่หน่อไม้เจ้าเอามาล่ะ
เอ อโอ้หน่อไม้ผมต้มแล้วเนาะมันจืดแล้วล่ะ จืดเออจักจืดบ่จืดแล้วบ่ได้ซิม
ใส่ ใส่ปลาทูแน่
โอ้ยของกินเหรียญเพิ่นตัวนี้
ถั่วฝักยาวแน่หมูย่างเหลือตอนหนึ่งก็หั่นใส่ไปแน่
โอ้ยรวมมิตร
อืม
เอาดึกแม่ดึก
กินแล้วก็แล่นเข้าห้องน้ำบัดนี้
โอ้ <laughs> กินกินกิน ใส่ไรอีพ่ออาบน้ำแล้วบ่ออกมาบ่
เอารายการเบิ่งรายการเพลงเด้บัดนี้
โอ
ว่าก็สิแต่งโตวเขาออ้กแมวล่าซั่นตัว
นอนเบิ่งรายการเพลง
นวดแล้วก็สิแต่งโตวออกแมวล่า
ครับ นี่ละพอดีละ จวดจาดน้ำกันอยู่นี่ละพี่น้องเอ๋ย ก้อยกับปุ่นไปส่งพร้อมว่ะ
เราบ่กินหรอก
โอ้ แม่กินคนเดียว
ที่แม่สิว่าดื่มกินไปทั่วทีบแล้วว่ะ
คุณแม่กินคนเดียว
เราว่ากิน เราว่ากินเป็นตาของเสียเนาะเราว่า
มีผู้ใดอยู่เจ้าคนที่ตัวนี้
ใส่
อยู่นี่แล้วแม่ยายจืนก็บ่อยู่ พวกลูกพวกลูกเด้
บ่ เขาอยู่สั่นเทิงเบิด
โอ้พวกลูกอยู่ขั้นสองเนาะบ่ได้ เคล เป็นจังได๋จ้ะเนี่ย ขานั่นคือว่าขั้น ขั้นอยู่บ่
พูดชื่อขั้นอยู่
ไปลุยน้ำนั่นเด้ เอากินกินแม่กิน
มามา
กินยัง
นี่เด้เพิ่นซัวกระปุ่นนี่เด้ ซัวกระปุ่นใส่หยังเพิ่นบุนี่
ลูกผัดกะเพราอยู่เฮียนกินเลยค่ะหิวข้าวก็ไปกิน
ครับครับกินบ่ข้าวนั่น สิแต่งมาให้กินนำ หิวบ่
บ้านเลย
ข้าวเจ้าผัดกะเพราหยังนั่นน่ะ แม่น้อยเราเฮ็ดแล้วแล้ว เป็นข้อไก่ ข้าวเจ้าผัดกะเพรา ถ้าหิวจะไปแต่งมาสู่กิน
บ่เป็นแต่เคยแกงเฮ็ดให้กินไหม
เอาล่างไปสั่นเฮ็ดปวกลืมแล้วเด้นี่ เอาเอาเดี๋ยวไปแต่งผ้าขาวมาให้ก่อนสนะ จวดจาดก่อนพี่น้องครับเอาจบคลิปซ้ำเวลาพี่น้องบาดไหนไม่ยังน้อยเรากินก่อน
เอาเจ้าเปิดบ่มาหันมาหันเจ้าเปิดบ่
ฮะ เปิดจะได้หัวแต่มาต่อนี่ <laughs> เป็นหยังคำใหญ่โพดติ
หมูเว้า คำใหญ่เออ
คำใหญ่โพดติโอ้ยผมมัวแต่เปิดแม่กินรถผมเป็นหยังดอก
อยากอายลืมไปตัวล่ะ
เอา โอ้ยปิดคลิปซื้อๆดอกครับพี่น้องเอาไปแล้วครับไปเตรียมตัวขึ้นแมวล่านะเพื่อนก่อนเฮล